ลำปางเป็นจังหวัดเก่าแก่มีอายุไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี และมีชื่อเรียกขานตามตำราและหลักฐานที่ปรากฏต่างๆ รวม สิบเอ็ด ชื่อ แต่ที่เราคุ้นเคยก็คือนครลำปาง เขลางนคร และอีกชื่อหนึ่งที่นักท่องเที่ยวรู้จักกันก็คือเมืองแห่งรถม้า สินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดลำปางก็จะเป็นชามตาไก่ และที่นี่ก็ยังมีร้านข้าวซอยอร่อยๆให้เราได้มาลิ้มลองรสชาติ
หิวมากใช้พลังงานในการปั่นจักรยาน
และที่นี่ก็ยังคงอนุรักษ์บ้านเก่า สถาปัตยกรรมที่สวยงาม ไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างเราๆได้มาชื่นชมความสวยงาม หลังจากที่ได้จักรยานที่เช่าแล้ว เราก็ปั่นมาเรื่อยๆตาม จี พี เอส ชมวิวทั้งสองข้างทาง ผ่านหอนาฬิกาเก่า ร้านกีตาร์ ร้านนี้มีแต่กีตาร์ตัวสวยๆ เรายืนมองอยู่สักพัก เพื่อพักเหนื่อยและชมวิวหอนาฬิกา สักพักเราก็ออกเดินทางปั่นจักรยานต่อไปยังกาดกองต้า ไม่นานนักเราก็ถึงที่กาดกองต้า กาดกองต้าหรือตลาดจีนเป็นตลาดโบราณของเมืองลำปาง ตั้งขนาบแม่น้ำวัง ตลาดนี้ก่อตั้งในสมัยรัชกาลที่ห้า ประมาณปี สองสี่สองศูนย์ เป็นท่าเรือขนถ่ายสินค้าทางภาคเหนือและศูนย์กลางการค้าไม้ ที่นี่ก็จะมีพ่อค้าหลากหลายเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็นพม่าจีน ชาวตะวันตก ที่เรียกว่าตลาดจีนเพราะว่าพ่อค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนเชื้อสายจีน ที่มาตั้งรกรากและค้าขายแถวบริเวณนี้ ปัจจุบันเปิดเป็นถนนคนเดินเปิดเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มสถาปัตยกรรมและบ้านเรือนเก่าๆแถวนี้จึงมีหลากหลายรูปแบบมีทั้งแบบที่เป็นแบบจีน ตะวันตก และบางตึกยังมีศิลปะเพ้นท์อาร์ตสวยๆให้เราถ่ายรูปเก๋ๆ นอกจากความสวยงามของสถาปัตยกรรมบ้านเรือนโบราณ
เดี๋ยวเราพักเหนื่อยก่อนนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นถนนริมแม่น้ำนะคะ
หลังจากที่พักเหนื่อยคลายร้อนดื่มน้ำเย็นๆเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทาง ปั่นจักรยานต่อไปที่สะพานขาว หรือสะพานรัษฎาภิเษกเพื่อชมวิวสะพานสวยๆ ไม่นานนักเราก็ปั่นมาถึงสะพานขาว หรือสะพานรัษฎาภิเษก สะพานนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำวัง เดิมทีสะพานเป็นโครงสร้างไม้ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสอง สะพานนี้รอดจากการทิ้งระเบิดโจมตี เนื่องจากมีการทาสีพรางตา และด้วยการกล่าวอ้างว่าสะพานนี้ไม่มีประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ ในเดือนมีนา สองสี่หกสี่ ได้มีการก่อสร้างสะพานขึ้นใหม่ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก
ตอนนี้ก็หิวแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินตรงเชิงสะพานนะคะก็จะมีร้านขนมจีนป้าบุญศรีอันนี้จะเป็นขนมจีนน้ำยาน้ำเงี้ยวนะคะไปค่ะทุกคน เอ๊ขนมจีนน้ำเงี้ยวน่ากินมาก ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะทุกคน ข้าวซอยด้วย มีข้าวซอยด้วย อันนี้ราคานะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะสี่สิบห้าสิบเอง ร้านนี้ดีนะคะ เขาแยกพริกมาให้ด้วย เพราะว่าบางคนอาจจะกินเผ็ด บางคนกินไม่เผ็ดนะคะ สำหรับเราในช่วงนี้กินเผ็ดไม่ได้ก็ใส่นิดนึงพอแล้ว หิวมากใช้พลังงานในการปั่นจักรยาน
ไม่บอกก็รู้ว่าร้านนี้ดังหรือว่าอร่อยขนาดไหนระหว่างที่เราทานอาหารอยู่ ก็มีลูกค้าเข้ามาสั่งอาหารทั้งกลับบ้านและทานที่ร้านอยู่ตลอดเวลา พ่อค้าแม่ค้าช่วยกันตักอาหารใส่จานและใส่ถุงมือเป็นระวิงกันเลยทีเดียว
ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ข้าวซอยอร่อยมาก <laughs> เดี๋ยวจะปั่นจักรยานชมสตรีทอาร์ทริมน้ำวัง เสร็จแล้วก็จะไป วัดพระแก้วดอนเต้านะคะ หลังจากนั้นก็จะปั่นไปเที่ยวบ้านป่องนักนะคะ ไปค่ะทุกคน ลุย
หลังจากที่ชื่นชมความสวยงามแล้วถ่ายภาพสวยๆเก๋ๆกับสตรีทอาร์ทริมน้ำวังเสร็จแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางไปวัดพระธาตุดอนเต้า ตลอดทั้งสองข้างทางที่เราปั่นจักรยานผ่านมา เราจะพบเจอบ้านโบราณที่สวยงามมีหลากหลายสไตล์ และเราก็มาสะดุดตากับอาคารสีเหลืองหลังหนึ่ง เป็นสถาปัตยกรรมสไตล์โคโลเนียล อาคารหลังนี้คือพิพิธภัณฑ์ธนาคารไทย เป็นที่ตั้งของบริษัทแบงก์กัมมาจลทุนจำกัดสาขาลำปาง หรือที่เรารู้จักกันในปัจจุบันก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ เพราะความสวยงามของอาคารและความคลาสสิก จึงได้รับคัดเลือกให้เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่นในปี สองห้าสี่ศูนย์ จากสมาคมสถาปนิกสยาม ในพระบรมราชูปถัมภ์ การเดินทางไปพระธาตุดอนเต้าเราต้องปั่นจักรยานลัดเลาะผ่านเส้นทางต่างๆ ทั้งเส้นทางที่ร่มรื่น และปั่นจักรยานข้ามสะพาน วิวทั้งสองข้างทางทั้งสวยงามและแปลกตาดี สักพักเราก็ปั่นมาถึงพระธาตุดอนเต้า ที่วัดนี้ยังเคยเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต สืบเนื่องจากในปีพศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า พระเจ้าสามฝั่งแกน เจ้าเมืองเชียงใหม่ ทรงจัดขบวนแห่รับพระแก้วมรกตจากเชียงรายไปเชียงใหม่ ระหว่างเดินทางมาถึงแยกที่จะไปลำปาง ช้างได้วิ่งแตกตื่น และไม่ยอมไปทางเชียงใหม่ แม้ว่าควานช้างจะขู่เข็นและเล้าโลมประการใด ก็ไม่ยอมไปทางเชียงใหม่ ในที่สุดพระเจ้าสามฝั่งแกน จึงยอมให้อัญเชิญพระแก้วมรกตประดิษฐานที่วัดพระแก้วดอนเต้า เป็นเวลานานถึง สามสิบสอง ปี นับแต่นั้น
เดินทางต่อค่ะสถานีต่อไปบ้านป่องนัก ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลค่ะ วันนี้แบบคือแดดร้อนมากเลย ไป ลุย
ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานมาถึงบ้านป่องนักแล้วนะคะ ตัวบ้านสร้างขึ้นตามสถาปัตยกรรมยุโรปแบบคลาสสิก สมัยกรีกผสมสถาปัตยกรรมไทย มีลักษณะเป็นอาคารไม้สองชั้นยกพื้นเตี้ย มีหน้ามุกห้าเหลี่ยมจำนวนห้ามุก มีช่องลมลวดลายฉลุที่เรียกว่าขนมปังขิง หน้าต่างเป็นบานเกล็ดไม้ มีจำนวนมากถึง สองร้อยห้าสิบ บาน และมีช่องลมหน้าต่างกว่า สี่ร้อยหกสิบเก้า ช่อง
สวัสดีครับ
วิทยากรของเรานะคะ
ชื่อเหี่ยวครับเสกโกรัตครับ
อ่า พี่เหี่ยวนะคะ
ครับผมครับ
ไปวันนี้จะพาทัวร์นะคะ
พาทัวร์บ้านป่องนักครับ
โอเคป่ะ
ไปจากข้างชอบชอบซ้ายหรือขวาครับ
ขวาก่อนก็ได้
ขวาก่อนนะเชิญเลยครับผม ขวานี่ก็จะเป็นโต๊ะส่งงานครับ
<laughs> ก็ทำงาน
ส่วนที่เลยครับผมครับ ก็จะเป็นในส่วนของตั้งแต่รัชกาลที่เจ็ดครับรัชกาลที่เก้าไปเรื่อยๆครับแล้วก็สมเด็จพระเทพก็เคยมาที่มณฑลทหารบกที่สามสิบสองแห่งนี้ครับ
อ๋อ
ก็จะมีรูปในตรงนี้
นี่นะคะ
ครับผม
นี่ ห้องด้านในนั่นคือ
ตรงนี้ก็ ห้องด้านในคือเป็นแสดงเกี่ยวกับปืนโบราณของโบราณโบราณอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับทางทหารนะครับ
อ๋อ ไปดูได้ไหมคะ
ไปได้เลยครับผมเชิญเลยครับ
<laughs> อืมนี่จะมีเป็นปืนโบราณ
ตรงนี้ก็จะมีปืนครับในสมัยต่างๆส่วนมากก็จะเป็นปืนในสมัยสงครามโลกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อปืนทรงสมัยสงครามโลก
ตรงนี้ก็ ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมวก
เป็นหมวกทหารใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
แต่ละรุ่น
แต่ตรงนี้คือหมวกทหารญี่ปุ่นนะฮะ <laughs> เล่ากันว่ามาหลงรักสาวลำปาง
<laughs> อ๋อ
แล้วก็ คุยกันถอดหมวกทิ้งไว้เนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ชาวบ้านได้กันมาก็เอามาให้บ้านของนาเก็บไว้นะฮะสมัยนั้นนะครับ
อ๋อนานมีตำนานรักเมืองลำปาง
<laughs> story ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรียนที่เรียนที่ประจำตัวทหารนะครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่ามีการสูญเสียก็จะหักครึ่ง
อ๋อ
นะครับ สามารถหักครึ่งได้ฮะตามเด็กถ้าหักครึ่งก็ใส่ไว้ในปากนี่ครับ
อื ม
ประจำว่าแล้วก็นี่ก็ออกกลับไปตั้งนี้ก็ได้ครับบริเวณเดี๋ยวซ้ายครับไปหลังจะได้มาวกทางรอบหนึ่ง
<laughs> ใส่ไปก็ใส่มา
ไปไปใส่มา
<laughs> วนไปก็วนมา
เดี๋ยวจะบางทีก็หลงทาง
บางทีก็ลงทาง
ผมก็หลงทางเองห้องนี้เอามุมนี้ก่อนเลยครับจะเป็นเครื่องพิมพ์ดีดเก่าๆแผ่นเสียง
โอเค อ่า
ครับแผ่นเสียงด้วยโอ้โหเต็มเลย คือเมื่อก่อนนี้ลำปางมีข้างเยอะครับข้างที่เขาใช้ผลิตผลิตแผ่นเสียงพวกนี้ครับ
อ๋อ
ก็เลยสร้างเป็นโรงงานขึ้นมา แล้วก็ผลิตแผ่นเสียงเก่าๆพวกนี้
อันนี้เป็นแผ่นเสียงเพลง
ก็จะมีเพลง ใจรักหนึ่งในร้อยรุ่นนั้นเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
มันก็สามารถเปิดได้แน่ที่ฟังเพลงอะไรก็อย่างนี้เปิดได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า
อ่าแผ่นเสียงที่หลับไหลนะฮะ
แผ่นเสียงที่หลับไหล
<laughs> ใช่
อันนี้กี่ปีมาแล้วคะ
เยอะมาก น่าจะสามสิบปี
สามสิบปีโอ
เลยลงไปข้างล่างนู่นนะครับ
้
ลึกลงไปเรื่อยคือ
ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ
ใช่เมื่อก่อน จุดนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่าสถานีกระจายวิทยุกระจายเสียงอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่เอาไว้กระจายเสียงให้ข่าวสารบ้างอะไรบ้างครับ
อ่า
มันก็จะเป็นอันนี้เป็นเครื่องที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะมา
ได้กับแผ่นเสียง
เล่นแผ่นพวกนี้
อ๋อ
เลือกได้ชอบอะไร
เลือกได้ <laughs> อันนี้มีเยอะนะคะทุกคน
เลือกได้
อืม อันนี้จะเป็นพิมพ์ดีดโบราณ
ใช่ครับที่มี
คำว่าป่องในภาษาเหนือแปลว่าช่องหรือหน้าต่าง ส่วนคำว่านัก แปลว่าจำนวนมาก ความหมายของบ้านป่องนักก็คือบ้านที่มีช่องหรือหน้าต่างจำนวนมาก บ้านป่องนักสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองสี่หกสี่ เพื่อเป็นที่ประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินมณฑลพายัพ และเป็นที่ประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในภาคเหนือ ในปีพ.ศ. สองห้าศูนย์หนึ่ง
เป็นห้องบรรทมครับ
ห้องบรรทม
ในส่วนของ รัชกาลที่เจ็ดนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ด
อื ม
เป็นห้องบรรทมก็จะมี
สวยมาก
มีเรื่องเล่าไว้อยู่ทางตู้ด้านซ้ายมือเลยไปแล้ว
เลยไปเลย
นี่ก็เป็นโต๊ะทรงงานครับ
ว้าว อันนี้เป็นโต๊ะทรงงานพระองค์ท่านนะคะ
ในสมัยนั้นก็จะเป็นแผนที่สายครับแผนที่สาย แผนที่สายก็จะเป็นเนี่ยครับใน มณฑลพายัพเมื่อก่อนเลยนะครับ ในรัชกาลที่เจ็ดเขาก็จะ ได้มาจากป่าไม้เขาก็สำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
ก็ไล่มาตั้งแต่แผนที่เป็นสายเป็นลายไปเรื่อยๆ
บ้านป่องนักเป็นบ้านที่มีสถาปัตยกรรมที่งดงาม และมีประวัติที่ทรงคุณค่า หลังจากที่เราได้เดินเยี่ยมชมห้องต่างๆ และได้เรียนรู้เรื่องเล่าประวัติต่างๆ
จากคุณเหี่ยววิทยากร
ยิ่งทำให้เราหลงเสน่ห์บ้านหลังนี้ยิ่งนัก ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามสิบห้าก็ได้เวลาที่เราจะต้องออกเดินทาง นำจักรยานไปคืนที่ร้านเช่า แล้วเราต้องเดินจากร้านเช่าจักรยานไปที่สถานีรถไฟ เพราะจุดจำหน่ายตั๋วเปิดขายตอนสี่โมงเย็น เรากะว่าจะไปเดินหาของกินด้านหน้าสถานีรถไฟ เพราะตอนนี้ท้องเราก็เริ่มหิวแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวหาซื้อผลไม้แล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆนะคะ ไปนั่งรอที่สถานีรถไฟ <laughs> เอาแตงโมค่ะ อันนี้เป็นน้ำส้มคั้นสดสด อันนี้ส้มอะไรคะแก่นแก่นใหญ่ๆส้มเกี้ยง
ส้มเกลี้ยง
รถไฟของเราเป็นขบวนที่ เจ็ด พิเศษดีเซลราง เป็นรถนั่งปรับอากาศชั้นสอง ราคา ห้าสิบ บาท รถออกในเวลา ห้าโมงสามสิบสามนาที
ได้ตั๋วมาแล้วค่ะทุกคน ของเรานะคะเป็นเที่ยวห้าโมงครึ่ง เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้รอก่อน
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ขบวนรถไฟของเราที่จะไปเชียงใหม่ ก็เคลื่อนตัวช้าๆเข้าเทียบชานชาลา ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับเชียงใหม่แล้วค่ะ ทริปนี้เป็นทริปที่เหนื่อยมากๆ เพราะว่าเราปั่นจักรยานรอบเมือง แต่ก็เป็นทริปที่มีความสุขมากๆ และก็สนุก และได้เห็นวิวสวยๆทั้งสองข้างทาง ตลอดการเดินทางของเรา ดังคำที่ว่า ถ้าเราไม่ออกเดินทาง เราก็จะไม่รู้เลยว่าจุดหมายปลายทาง สวยงามแค่ไหน